ทำไม ไม่ออกไปแล้วมันทำไม ให้ออกเท่าไหร่ ออกนิดเดียวก็บ่น ไม่ออกก็บ่น ต้องการอะไร เนี่ยเหรอ ความยุติธรรม ไม่มี ไม่มีบนโลกหรอก จริงไหม อย่าให้ต้องพูด ได้ไหม คนแบบนี้พูดแล้วไม่ดีเลย ปากดีไม่ดี อย่าให้พูด ถึงไม่ค่อยพูดไง พูดแล้วมันปากดี คนนี้มันคือใคร มางานจับมือหน่อยไหม ขอแบบรอบพิเศษด้วย อยากคุยด้วย ขอปรับทัศนคตินิดนึงนะ ผักได้อ่าน DM บ้างปะ ไม่ค่อยได้เปิด <laughs> IG เลย เปิดแต่ทวิตเตอร์ แต่ทวิตเดี๋ยวนี้ก็คือเข้ามาแล้วหดหู่มาก <laughs> กำลังหาที่ที่มันสบายใจ ตอนนี้ก็อยู่แต่ในโลกการ์ตูนหนังสือ เรื่องในชีวิตจริงมันน่าเศร้าอะเนาะ เฮ้ย ทุกคนเข้าใจใช่ไหม ทุกคนเข้าใจ เฮ้ย ตู้ปลามาแล้วอะ BNK48 ค่ะ ไอคนที่มันไม่เข้าใจเนี่ยมัน อยากคุยด้วยจริงๆนะ อยากคุยด้วยจริงๆ อยากคุยด้วย มาคุยกันหน่อยดิ อย่ามายุ่งได้ไหม ทำไม ไม่ออกไปแล้วมันทำไม ให้ออกเท่าไหร่ ออกนิดเดียวก็บ่น ไม่ออกก็บ่น ต้องการอะไร เนี่ยเหรอ ความยุติธรรม ไม่มี ไม่มีบนโลกหรอก จริงไหม อย่าให้ต้องพูด ได้ไหม คนแบบนี้พูดแล้วไม่ดีเลย ปากดีไม่ดี อย่าให้พูด ถึงไม่ค่อยพูดไง พูดแล้วมันปากดี ถือไม้เรียวหรอ ไม่ถือไม้เรียวมันเล็กไป จริง ขอหอกได้ไหม ปาไปเลย ไม่ต้องมาใกล้ด้วย ไม่มีใครโอเคกับสถานการณ์ตอนนี้หรอกทุกคน แค่แสดงออกมาก แสดงออกน้อยนั่นแหละ ถ้าแสดงออกได้ก็ บูมไปแล้ว บอกเลยว่า ถ้าแสดงออกก็คือ ไม่ดีเลย <laughs> เป็นคนหัวรุนแรงนิดหน่อยค่ะ บอกแล้ว อย่าให้พูดเยอะ เข้าใจไหม คำอะไรขนาดนั้นอะ ผมไม่ใช่อิกโน และผมก็ไม่ใช่ หลายสี เข้าใจไหม ผมไม่ใช่ขนมหวาน ผมเป็นหนึ่งคนที่ไม่อยากอยู่แล้ว ไม่อยากไปไกลๆแล้วค่ะ ไม่อยากไปไกลๆแล้วค่ะ ถ้ามีตังค์หนูไปแล้วนะคะ <laughs> รู้กันนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ก็นั่นแหละ ก็มีอะไรเกิดขึ้น หัวร้อนเนี่ย หัวร้อนแต่เมื่อวานแหละ มันยังไม่ รถดับเพลิงเท่าไหร่ก็ไม่พอ จริงๆตอนเนี้ย พัดหัว พัดหัว หัวร้อน ก็เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว คุณเป็นใครคะ ถ้ารู้จักดีก็จะรู้แหละว่าเป็นยังไง หรือถ้ายังไม่อยากรู้จักมารู้จักได้นะ มาคุยกัน จะได้รู้ว่าเป็นคนยังไง สักพักไลฟ์บิน บินไปเลยอยากบินมากตอนเนี้ย What do you do? What do you do? I am teacher. I am teacher. <laughs> อะไรเนี่ย ใช่ ส่องทวิตอยู่ อยากไปไม่มีตังค์ทุกคน ยิ่งกว่าอยากไปคือเป็นห่วงที่บ้านนะฮะ ถ้าเราไปก็คือ แล้วที่บ้านแล้วล่ะครับ ป๊าป๊ามาม่าทำงาน แบบไม่ได้ work from home อะ you know ก็คือน่าเป็นห่วง จริงๆก็อยากกลับบ้านนะ คิดอยู่ว่าเดือนหน้าจะกลับบ้าน คุยแหละ คุยกับพ่อแม่แหละ เดี๋ยวแบบ <laughs> ป๊าป๊ามาม่าทำงานข้างนอก เข้าใจปะ มันเสี่ยงทุกคน ว่า7 ปีนานปะ 7 ปีเหรอ นานแล้ว
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด